น้ำในคลองมหาสวัสดิ์นั้นก็ยังขยายวงกว้างค่ะ แต่ว่าคนที่อยู่ในศูนย์พักพิงคลองมหาสวัสดิ์นั้น ตอนนี้ก็มีการปรับตัวแล้วก็มีวิธีการจัดการ เพื่อให้ผู้ที่อยู่ในศูนย์นั้นสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับน้ำได้นะคะ นี่เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วล่ะค่ะ พวกเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญก็คือบทเรียนแล้วก็กำลังใจจากคนที่ได้เข้ามาช่วยเหลือทำให้พวกเขานั้นสามารถปรับตัวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองค่ะ
หนึ่งสองสามชโย
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มบ่งบอกถึงกำลังใจที่กลับมาของชาวบ้านชุมชนคลองมหาสวัสดิ์เขตทวีวัฒนาหลังจากที่ปรับตัวอยู่กับน้ำมากว่าหนึ่งสัปดาห์วันนี้พวกเขาใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงในการเดินทางฝ่าน้ำจากคลองมหาสวัสดิ์มาถึงจุดนัดหมายที่พุทธมณฑลสายสามเป็นระยะทางกว่าสามกิโลเมตรเพื่อมารับเรือเครื่องสูบน้ำปั๊มน้ำเครื่องกรองน้ำและสิ่งของจำเป็นกลับไปใช้ร่วมกันในศูนย์พักพิงชุมชนโรงเรียนคลองมหาสวัสดิ์ ช่วงที่ผ่านมาแม้ระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆพวกเขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันภายในศูนย์พักพิงชุมชนด้วยการออกกฎระเบียบและคอยช่วยเหลือกันตามแรงและกำลังใจที่มีทำให้กรุงเทพมหานครยังคงไม่ตัดน้ำไม่ตัดไฟในพื้นที่นี้แต่เมื่อน้ำได้เข้าท่วมชั้นล่างของศูนย์ทำให้เครื่องปั๊มน้ำเสียหายการได้ปั๊มน้ำอันใหม่ไปในวันนี้จึงสร้างความยินดีให้พวกเขาไม่น้อย
ตัวหนึ่งเป็นไดโว่ถ้าลุงต่อเข้าไปในแม่น้ำในคลองมหาสวัสดิ์ปั๊มน้ำขึ้นไปล้างส้วมล้างอะไรข้างบนได้ ขึ้นไปถึงชั้นสี่ครับ ปั๊มน้ำปั๊มน้ำหอยโข่งตัวนี้เนี่ยมาจากบางกอกคอรัม แล้วเตรียมสายยางมาให้ร้อยเมตรครับ แล้วก็มีสายไฟฮะห้าสิบเมตรสายไฟขนาดสองจุด พร้อมปลั๊กตัวผู้ตัวเมียและเทปพันสาย แล้วก็ที่สำคัญคือเอาปั๊มมาให้อีกตัวหนึ่งต่างหาก เป็นปั๊มหอยโข่งขนาดสองแรงม้าครับ ไอหอยโข่งตัวนี้เนี่ยถ้าสามารถ ไปโยงน้ำมาจากบ้านลุงตุ้ยได้บ่อประปามาทุกอย่างมาหมดเลย ไอ้ปั๊มน้ำตัวนี้เราจะขอซื้อจากร้านที่เขาให้ท่อน้ำมาให้เรานะเขาก็ให้มาฟรีเช่นกัน ร้านนี้ชื่อร้านลินคอนโฮม โอเคครับเป็นร้านรับเหมาก่อสร้างที่เมืองนนท์ครับโทรไปไม่ต้องเห็นหน้าไม่รู้จักกัน บอกอย่างเดียวว่าไปช่วยน้ำท่วมให้มาเลยทั้งหมดเนี่ยเป็นหมื่น
นอกจากอุปกรณ์เพื่อทำน้ำใช้แล้วยังมียารักษาโรคข้าวสารและเรือให้ชาวบ้านนำไปบริหารจัดการเพื่อใช้ร่วมกันในชุมชนรวมถึงเพื่อเป็นยานพาหนะสำหรับเดินทางทั้งเพื่อไปดูแลบ้านเรือนไปซื้ออาหารหรือไปช่วยชาวบ้านในชุมชนใกล้เคียงที่ไม่ได้อพยพมาอยู่ด้วยกัน
อันนี้กรองมานี่สะอาดใช้กินได้เลย ลุงอันนี้อันนี้มีค่ามากนะชุดหนึ่งแพงมากนะ
ยานี่เดี๋ยวไปให้คุณครูไว้ด้วยเผื่อจะได้จัดสรรเป็นที่รวมนะ ถ้าใครเจ็บป่วย แล้วก็มียาน้ำกัดเท้า อันนี้ยาแก้ปวดแก้ไข้แล้วมียาน้ำกัดเท้า อ่า น้ำกัดเท้านี่เผื่อไว้ แล้วก็มีถุงดำด้วย เดี๋ยวเอาไปให้ครูผู้บริหารแล้วกันนะคะ
ความช่วยเหลือที่ส่งเข้ามาช่วยสร้างกำลังใจให้ชาวบ้านคลองมหาสวัสดิ์ต่อสู้กับภัยพิบัติที่กำลังเกิดขึ้นแม้น้ำจะพัดพาทรัพย์สินของพวกเขาเสียหายแต่สิ่งที่ได้คืนมานั้นคือความเข้มแข็งของคนในชุมชนที่ได้ร่วมต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันจะเป็นพลังสำคัญให้ชาวบ้านลุกขึ้นมาช่วยกันฟื้นฟูและดูแลชุมชนของตนเองได้ในระยะยาว
อยู่ก็แบบชนิดว่า สู้ๆครับ สู้ให้ถึงที่สุดจนกว่าจะอยู่ไม่ได้ จะสู้ฮะในเมื่อเรามี ไทย พี บี เอส บางกอกฟอรัมและอีกหลาย ๆ อย่างที่มาสนับสนุนแบบนี้นะฮะผมคิดว่าเราอยู่ได้ ในชุมชนก็ดีฮะทุกคนก็สู้ครับ
ก็สู้ครับ
จะไม่ยอมจากไปไหนเลยครับ จนฝ่าน้ำจะลดครับ แล้วก็ทุกคนก็ฝากมาด้วยว่าขอขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกลับก่อนฮะเดี๋ยวมืด
ค่ะเดี๋ยวมืดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
นักข่าวพลเมืองคลองมหาสวัสดิ์รายงาน